เป็นสมุนไพรแห้งครับทีนี้
เออ
เริ่มต้นเลยอาจารย์เลยก็ได้อันนี้
ลูกจันดอกจันแล้ว
อันนี้เป็น
เทียนดำหรือ
เทียนดำครับเทียนดำครับ
เทียนดำ แน่นอนรักษาโลหิตเสีย
ครับ
เทียนขาว
เทียนขาอากระวานครับ
ก็กระวานนะไม่ใช่
อันนี้กระวานครับ
อันนี้ทุกคนเทียนขาวเนี่ยไม่ใช่เทียนพรรษานะโยม
เทียนขาว เออ
ส่วนมากแล้วก็คือทำความเข้าใจว่า ตำรับนี้ก็คือ สามารถรักษากระใสโรคกระใสคนที่มีปัญหาเรื่อง กระใสลิ้นกระบือหรือหรือภาษาหมอก็เรียกว่ามะเร็งตับอะไรนะใช้น้ำมันของมันเป็นส่วนประกอบต้องบดผงเรียบร้อยมีอะไรอีกเทียนดำเทียนขาวกระวานการพู
การภูครับ
เออนี่การพูการพู การพูก็จะเป็นรสเผ็ดร้อนมีน้ำมันที่สามารถฆ่าตัวฆ่าตัวกิมิชาติ คนที่เป็นใช้ในน้ำมันสนั่นไตรภพเนี่ยสามารถฆ่าตัวกิมิชาติแปดสิบชนิดได้ที่อยู่ในร่างกายเราภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าพยาไอ ไอพยาธิเรื่องอะไรสมัยใหม่อาตมาไม่เข้าใจนะภาษาโบราณเขาเรียกกิมิชาติไวรัสที่เป็นตัวเป็นหนอนเป็นตามตัวนั่นแหละแต่ภาษายาเขาเรียกกิมิชาติแปดสิบชนิดที่อยู่ในร่างกายเราเวลาคนเสียชีวิตมันจะมีหนอนขึ้นมาทันที อ่า
ฮะ
เสร็จเรียบร้อย
อ๋อไม่ได้ขายอะมาโชว์เฉยๆครับ
อันนี้พริกไทย อันนี้เราเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างส่วนประกอบ เกลือ ในคัมภีร์เล่มที่สิบห้าของพระไตรปิฎกว่าในพระไตรปิฎกว่าด้วยเกลือที่พระเจ้าทรงอนุญาตไว้มีเกลือสินมีเกลือสมุทร เอ่อแล้วก็เกลือสินเธาว์แล้วก็เกลือดำสามชนิด ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าไปดูได้ เพราะฉะนั้นไอ้เกลือผงเกลืออะไรไอโอดีนเนี่ยไม่ได้พูดถึงก่อนนะ ต้องไปหาก่อนมันมีเยอะมีทั้งหมดสี่สิบห้าเล่มรวบรวมทั้งหมดได้เก้าร้อยห้าสิบห้าคัมภีร์ไปหาเอานะอ่านหนึ่งปีวันหนึ่งเปดไปจบจบเนี่ยจะเข้าใจทันทีเกลือสินเธาว์ เกลือสมุทรและเกลือดำที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุเก็บไว้โดยไม่เป็นอาบัติ
ไม่ใช่จ้ะ แค่นี้
อ่าจบแล้ว
กระบูนจ้ะพระอาจารย์
การบูนไอ้นี่เป็นการบูนที่สังเคราะห์แล้ว การบูนจริงๆเขาใช้ต้นการบูนที่อยู่ของไอโดนตรงว่ามีอยู่ไปดูได้ต้นการบูนนั่นแหละเขาใช้หนักหนึ่งบาทถ้าใช้การบูนแบบนี้ มันจะก่อให้เกิดอันตรายต่อเยื่อผิวผิวหนังสมองบ้างทางเดินอาหารทางเดินลมหายใจบ้าง โบราณกาลไม่มีแบบนี้เขาใช้การบูนชนิดต้น พิมเสนต้น อ่ามาโดยย่อๆ เดี๋ยวไม่จบตรงนั้นเดี๋ยวมันมืด
<laughs> ครับ สมุนไพรสดเมื่อกี้ที่ให้ดูเมื่อกี้นะฮะเราก็ทำการบดและแยกใส่ขวดนี้มาแล้วเพื่อที่ทำการ ทำการกวนนะฮะพระอาจารย์จะลงอักขระไหมครับ
อ่ามีขมิ้นไหม
ขมิ้น
อ๋อขมิ้นสด
เดี๋ยวนะ ขมิ้นสด
เออ
คั้นคั้น
อันนี้อันนี้ก็คือตำกับครก
ขมิ้นสด
ครกหินหรือครกครกหินตำให้ละเอียด
ขมิ้นขมิ้น
แล้วก็ใช้น้ำท่า
เพื่อที่จะเอามาเขียนเดี๋ยว
เอาน้ำท่าน้ำท่าของน้ำคลองน้ำ
ฮะ
น้ำคลองน้ำห้วยสมัยก่อนที่มันสะอาด
อาจารย์เอาให้หน่อยดิ
น้ำมันที่สะอาด เขาให้ใช้แบบนั้นแบบโบราณนะนี่คือพูดถึงแบบโบราณเพื่อเราทราบว่ารากเหง้าจริงๆก็ทำแบบนี้เขาใช้น้ำท่า ก็คือใช้แบแมงลักคาที่อยู่ริมตามทะเลตั้งแต่อ่าวไทยอันดามันสองฝั่งอ่าวอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยมีแมงลักคาหรือแมงแมงลักผีมากที่สุด เพราะฉะนั้น
หนูขอถ้วยใบเล็ก
เมื่อได้มาแล้วก็ตำให้ละเอียดผสมกับน้ำ ถ้าไม่มีน้ำท่าก็น้ำในบ่อที่สะอาดสมัยนี้ก็วิวัฒนาการเป็นน้ำที่เป็นพาสเจอร์ไรซ์
ขอใบเล็ก
อ่าเราก็จะที่จริงเขาใช้หนักจะหมดถึงทนาแต่วันนี้ ดรท่านสาธิตเพียงแค่เล็กน้อยเพื่อทำความเข้าใจว่ากระบวนการหุงจริงๆกี่ชั่วโมงต้องถามดรดู
ครับไปทำกันมาแล้วฮะก็หลายชั่วโมงอยู่ฮะอันนั้นกลัวเป็นกระทะใหญ่ๆนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย เราสาธิตในบูธอย่างนี้เราจะใช้กระทะที่ใช้ไฟฟืนไม่ได้ฮะก็ใช้กระทะไฟฟ้าซึ่งก็ได้แค่นี้ถ้าใหญ่กว่านี้ครับเสียบเสร็จไฟก็จะช็อตเลยฮะ
อ่า
เราก็จะใช้ประมาณอย่างละห้าสิบกรัมนะครับอย่างละห้าสิบกรัมเดี๋ยวผมจะตวงลงไปเดี๋ยวให้พระอาจารย์เสกคาถาลงที่กระทะก่อนครับ
โบราณการนี่เสียบพยังนี้เดี๋ยวกลัวช็อต ไม่อยากมรณภาพกระทันหันก่อนโยม
ไม่ต้องห่วงครับพระอาจารย์เพราะว่าผมไม่ได้บวชอยู่ถ้าผมบวชผมจะเสียบเลยครับผมจะ
โบราณการ
เจ้าวาดแทนนะ
โบราณการก่อนจะปรุงยาก่อนจะทำยาแบบโบราณนะว่ามันเป็นรากเหง้าของพวกเราต้องทราบจะต้องประกอบด้วยธาตุทั้งสี่คือลงเลขยันหมอยาต้องคู่กับหมออะไร หมอยันเพราะนั้นเราต้องลงท่องคาถาเรียบร้อย อาจจะมองไม่เห็นนะโยมนะ
ครับอะไรแบบสักน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นขมิ้นฮะขมิ้น